ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรสังเยปิเวสุนราสภาตาหางกราทยโพธาอเทเวสตินายกาสะเพปเตทิตาไมหังมาธทะแกเต โมเนสราสิเสปเตติตโตไมยห่างโกทธรรมมรทวิโลจเนสังขปเทติตโตไมยห่างอุเรสาภคุนากโรโหทะเยเมอนุรุตตสารีทต

เทพาคาสังเมงโสรยวัปปพังคารนิเสนโนสิริสามปานโนสอพิตตมนิปงคากุมารกคาสะโพเดรามาเฮส เจตวาทกโสัมหังวัฒเนนิจังปเตธาสิคนากรอปนอัางโคเลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเถระปัญจะอิเมชาตานราเตติระกามมาเสสาเสติมหาเถระเวจิตา in will the เสรษมหาเทราชิตวันตชตโนรสาชาลานตาเสลเตเจนะอังพมัางแกโสสันเทตารตนางปุระโตอาสิทาคินเนเมตสุนตกางทัชาคังบาโตอาสิวางเมอังโคเลมาลังคานทา

อาเสสาวินายัญญาโตนานตาเชนเตชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสัโพธปัญชเรเชนปัญชรมาชังหิวิหารัตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนโตมามาเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะ

ยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจสัพพังรัสังเยปิเวสุนาราสภาตานังกะร